ระบบเผาผลาญพังเป็นสาเหตุของความอ้วนนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราอยู่ๆเราจะมาลดความอ้วนเลยนะคะ ด้วยการอดอาหารกินน้อยหรือลุกไปออกกำลังกายหนักๆน้ำหนักเราจะลดยากเพราะร่างกายเรา มีภาวะระบบเผาผลาญพังนะคะ จึงเกิดภาวะกินน้อยแต่ก็อ้วนเยอะทีนี้ให้เราใช้4วิธีนะคะ อันนี้ทบทวนให้ก็คือ 1 เปลี่ยนอาหารทั้งหมดเป็นอาหารธรรมชาตินะคะ งดอาหารแปรรูปแป้งน้ำตาล เพื่อลดภาระกับร่างกาย แล้วก็ลดพิษนะคะ ลดอนุมูลอิสระ และทำให้ตับเราอะทำงานแบบไม่ต้องเยอะนะคะ อาหารแปรรูปเช่นน้ำตาลทราย ไขมันทรานนะคะ พวกแป้งแปรรูปพิซซ่าอะไรพวกนี้เป็นภาระกับร่างกายนะคะ ร่างกายเราจะถ้าเรารับอาหารพวกนี้ไปเรื่อยๆ ร่างกายเราจะลดระดับเผาผลาญไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกระบวนการที่แบบ ต้องเก็บพลังงานไว้ซ่อมนะคะ ส่วนที่2ก็คือไม่กินบ่อยนะคะ ข้อที่2คือไม่กินบ่อย การกินบ่อยจะทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์นะคะ ในทางแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยเรียกว่าไฟมันน้อยนะคะ พอย่อยไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะเกิดการ ของเสียนะคะ เกิดภาระปัญหาของลำไส้เล็กนะคะ การย่อยไขมันอะไรก็ไม่โอเคอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะกินบ่อย แล้วก็ให้ใช้การกินเบื้องต้นก็คือกินแค่3มื้อนะคะ หลังจากวางช้อนนะคะ ก็นับไป4ชั่วโมงนะคะ3มื้อ3มื้อนี่คือสูงสุดแล้วนะคะ ไม่กิน 4-5 มื้อมากไปกว่านี้ไม่กินจุกจิกนะคะ เพื่อช่วยสร้างความสมดุลแล้วก็ ฮอร์โมนอินซูลินของเราจะได้ลดระดับกลับมายืดหยุ่น เพราะว่าฮอร์โมนอินซูลินที่เสียสมดุลเป็นสาเหตุของความอ้วนนะคะทำให้เราเกิดภาวะดื้ออินซูลินทำให้เหมือนกินอาหารไปแล้วก็เอาอาหารเข้าเซลล์ไม่ได้นะ ตรงนี้ก็คือให้เริ่มจากการที่กินไม่บ่อย ขอแค่3มื้อ และแต่ละมื้อห่างกัน4ชั่วโมงหลังวางช้อนนะ ส่วนอันที่3ก็คือ IF สมดุลนะคะ คือเธอต้องทำIF intermittent fasting ก็คือ การอดอาหารเป็นช่วงๆนะคะ แบบสมดุลนะคะ แบบสมดุลก็คืออาหารต้องเป๊ะตามหลัก6วิธี ดูที่กลุ่มชมรมคนรักไข่ต้มนะคะ เป็นกลุ่มฟรีได้เลย แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับ IF ไปจนถึงกินวันละ1มื้อได้นะคะ ให้เริ่มจากการที่ กิน3มื้อก่อน 4 4 2 แล้วก็2มื้อ 16/8 แล้วก็1มื้อ 23/1 หรือ 22/2 ก็ได้นะคะ อันนี้คือเธอต้องเข้าถึงแบบ ไต่ระดับ IF กินวันละ1มื้อได้นะคะ ส่วนอันที่4ก็คือ ทำตับให้แข็งแรงนะคะทำตับให้แข็งแรงมีอะไรบ้างคือตับเนี่ยเป็นตัวเคลียร์พิษนะคะเป็นสาเหตุจริงๆอ่ะสาเหตุความอ้วนก็คือมาจากตับเสียสมดุลตับเสื่อมนะคะเพราะตับเนี่ย จะเป็นตัวที่มีผลต่อระบบการเผาผลาญอย่างมากนะคะเวลาเราเพลียแสดงว่าตับเนี่ยขาดความสามารถในการเอาอาหาร ชนิดอื่นมาเป็นน้ำตาลเช่นไขมันหรือโปรตีนนะคะทีนี้ทำตับให้แข็งแรงก็คือมี3ข้อนะคะก็คือดูในเรื่องอาหารงดอาหารแปรรูปนะคะแล้วก็2ก็คือทำ IF intermittent fasting ข้อ3ก็คือล้างพิษตับนะคะซึ่ง การล้างพิษตับจะอยู่ในคอร์สกู้มดลูกนะคะแล้วก็คอร์สธรรมชาติบำบัดล้างพิษตับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเรียนนะคะก็ไปลง train ระบบกลุ่มนะคะโรงเรียนลดน้ำหนักครูมาม่านะคะ333 บาทต่อเดือนนะคะอันนี้ก็จะมีคุณครูคอยไกด์แล้วก็ให้เราค่อยๆไต่ระดับได้นะคะโอเค4ข้อนะคะไปทำกันนะคะทุกคน